วัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปทดสอบชุดเกราะของ Ashley นะครับผม อันนี้เป็นชุดเกราะ ที่ได้จากโหมด Professional นะครับผม หรือว่าเป็น จบ Professional รอบหนึ่งแล้วจะได้ชุดเกราะอัศวินมาใช้นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาลองให้ดูครับว่าชุดเกราะนี้มันสามารถ กัน damage ได้จริงหรือเปล่านะครับ โดยการที่ผมจะ ไปปลุกปรสิตอัศวินนะครับ ให้ลุมตีนะครับ มาดูซิว่า Ashley จะสามารถรับ damage ชุดเกราะได้หรือเปล่านะครับผม ดูฮะ โอเค ผมจะเรียกมาให้หมดเลยนะครับ ทุกตัวเลยนะครับ จะได้รู้ว่าของเขาดีจริงนะครับ จัดมา จัดมาเลย ทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลย ฟันไม่เข้าเลยเหมือนแบบไม่มีตัวตนเนี่ย เราขอโทษพอดีเราเดินผ่านมา เราไม่ได้ตั้งใจ ไปแล้วนะ เดี๋ยววันหลังมาเล่นด้วยใหม่